โอ้ น้ำยา กะทิหยัง สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
สวัสดีค่ะ
ไปตลาดมามื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยามาเนี่ย น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิจ้า
มาฝากพี่ต้อนน้องคือว่านั่นละ
<laughs> ของโปรดจ้า ของโปรด
มาลองชิมมากินนำกันเบิ่ง แซ่บๆ มันก็ดู
เอาลงมือจ้า
เอา
ปรุงบ่
ผู้นี้มักเผ็ดเนี่ย
นี่บ่ปรุงเด้อจ้า
สิปรุงใส่พริกป่น
เอาชิมก่อน
พริกป่นจักหน่อย
เผ็ดเลยเด้อนี่เด้อ
เผ็ดแล้วบ่
เผ็ด เผ็ด
โอ้ย
เป็นน้ำยากะทิเพิ่นใส่อัน
ได้ซิม พริกเลยเนาะ บาดเนาะ น้ำปลา
โอ้ จักหน่อย เผ็ดอยู่เด้อพ่อใหญ่เอ้ย กับไข่ต้มผู้ละหน่วยจ้าพี่น้อง
โอ้ มาเริ่มเทิดทึกแท้เนาะบาดนี้
ย้านบ่อิ่มเนาะ ก็เลยให้หลายกว่า
ตาย ตาย ตาย
ผักกับก็มีเนี่ยจ้า
มีผักกระเสียดข้างฮั้วมาสามสี่
กระเสียดพร้อมแม่นบ่ อยู่นี่ก็มี มีถั่วงอก
โอ้
ผักอีตู่ ถั่วฝักยาวจ้า แล้วก็กะหล่ำปลีจ้า สี่อย่างห้าอย่าง อ้าว
คำแรกแหกหมาน เอา ใหญ่ๆ จักหน่อย อื้อหือ
น้ำยาแม่ เป็นไง เผ็ดคักบ่
รสโดนจังกินแซ่บอยู่ตัวล่ะ ตุ้ยเข้าไปนำ <laughs> บ้า เข้าท่าอยู่ตัวละ
แซ่บ
หมวกเสีย หาหมวกบ่เห็น <laughs> ได้เปิดหมวกกินก่อนนะมื้อนี้
ไข่ต้ม กินข้าวปุ้นคือไทยกรุงเทพฯ นี่เนาะ มีไข่ต้มกินกับ
เมนูง่ายๆ ทัดรัด แซ่บได้ใจอยู่
สงสัย
โดนๆ จังกินก็โอเคอยู่
ต้องมีอีกรอบเด้อเมนูนี่ แซ่บ
มื้อนี้สาวใจมาเข้ากล้องนำแล้วล่ะ
<laughs>
บ่เหงาแล้ว เพิ่นบ่ได้เข้านำรอบนึงแล้ว
เว้าเรื่องกุ้งให้เพิ่นฟังแหน่
ใส่สิ่งบ่
<laughs> อย่ากลัวเด้พี่น้อง
ฝนตกบ่เซา
ฝนตกแฮงแฮงมื้อนั้น บ่ได้กินซ้ำ
ตอนนี้ก็บ่าย 3 บ่าย 4 ฝนก็รินน้อยๆ แล้วก็มีแดดออกมานี่ครับ อยากกินผัดหมี่โคราชลองมึงนะ เต็มถาดใหญ่ๆ ลองมึง
หมี่โคราชก็แซ่บๆ คือกันล่ะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เตรียมแล้วเป็นคนมักเส้น มักกินของเป็นเส้น เป็นหยัง ก๋วยเตี๋ยว ข้าวปุ้น ผัดหมี่ หยังก็ผัดไทย ลาวแฮ่งมัก
ผัดไทย ผัดหมี่ โคราชก็ไปกินเนี่ย มีโคราช คนเคยอยู่โคราชมาก่อนเนาะ <laughs> ตลาดหยัง อัมพวาหรืออัมพวันนี่ล่ะ
เข้าใจ
โคราช หัวรถไฟ
ต้องถามคนโคราชจ้ะ
จำบ่ได้ มาโดนแล้ว กินหยังก็แซ่บแน่หรอก บ่เคยว่าบ่แซ่บ แซ่บบ่ กินใกล้สิหมดแล้วตัวนี้
เฮ็ดแซ่บอยู่เนาะ บ่ได้เติมเครื่องปรุงเพิ่มก็แซ่บอยู่ค่ะ ป๊าด ว่าแม่นสิบ่หมด ถาดบักใหญ่
ซดน้ำมัน ซดน้ำโกกๆ เขาว่า กลืนน้ำลายเอียก บักเผ็ดเส้น มื้อนี้กินบักเผ็ดเส้น
ขออนุญาตกินน้ำเด้อพี่น้อง ป๊าด จัดจ้าน ถืกใจบ่พ่อใหญ่
ของมัก
แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง น้ำยากะทิ
ของเป็นเส้นๆ นี่ก็แซ่บอยู่ มักกินอยู่
ผักหลายๆ จ้ะ โอ้ อยู่คักเด้อมื้อนี้ ถาดบักใหญ่แม่จ้ะ ผู้ละถาดบักใหญ่
หมดจนได้
พอดีมันบ่มีน้ำยาตีนไก่ ว่าจะเอาน้ำยาตีนไก่มากินเบิ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะจ้ะ ยังเฮ็ดน้ำยาตีนไก่ มื้อนี้กินน้ำยากะทิไปก่อน กะทิเขียวหวานจ้ะ เผ็ด เอา มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ
ให้ยำก่อน แซ่บอยู่
ค่ะ สำหรับคลิปกินข้าวปุ้นนี่เด้อจ้า ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่เตรียมกับสาวใจในมื้อนี้จ้า คันผู้ใดถืกใจมักก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนำเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาพ่อใหญ่อวยพรพี่น้องก่อน
ขอบคุณสุผู้สุคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามช่องพ่อใหญ่เตรียมสาวใจ ถ้ามักก็ชอบจั่งใดติชมกันได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนครับ ก็กล่าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร่ำๆ รวยๆ ทุกคน ใกล้